สัตว์เลี้ยงอย่าลืมเรียกนางฟ้ามายากลนะคะ
You may be right, I may my heart goes sha la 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 la. Yellow river, yellow river is the
สัตว์เลี้ยงอย่าลืมเรียกนางฟ้ามายากลนะคะ
เนี่ย
เออตัวนี้ เข้าท่า ตัวนี้สวยไม่มีรอยย่นเลย
เห็นไหม
สวยเป๊ะเลย ไม่มีรอยย่น ข้างหลังก็สวย ไม่ย่นเลยตัวนี้
เลื่อนเลยใช่ไหม
ไม่ย่นเลย
เออ
ผ้าโอเคอะ
โอเค
ป๊า
ชมรองเท้าชมรองเท้า นี่เข้ากันเลย
เข้ากัน
ตัวเนี้ย
เออเนี่ย โอ้โห
ไหนถ่ายอะไรวะ วิดีโอป่ะ
วิดีโอ
ฮะ
วิดีโอค่ะ
เอาวิดีโอมันไม่ถ่ายอย่างเงี้ย
ใช่
เหรอ
ตรงข้ามกันข้างหลังข้างหลังเทอร์โมโหมันจะมีร้านขาย
เหรอ
เข็มขัดหนังกระเป๋าหนัง
มีเหรอ
มี หนังแท้นะ
ถ้าไปสั่งเขาตัดได้ไหมอ่ะ
ต้องไปสั่งตัด เส้นใหญ่ๆนะ
ก็ถ้าสั่งตัดไม่รู้ว่า ยังไง
เนี่ย แบบเนี้ยเส้นใหญ่ๆเลยผมต้องเอาเส้นใหญ่ๆเลย
อันนี้ก็หนังแท้นะ
ที่ผมมีอยู่มันเส้นเล็ก
อ๋อต้องใหญ่ๆ
เอาแบบ ไหมไทยเลย
ใช่
ประมาณ2 นิ้ว
ประมาณไหมไทยอะ
ใช่
ประมาณที่ไหมไทยใส่อะ
เอาแบบไหมไทยเลยหมุนติวติว
เหรอเออ
โอ้ป้า นี่ย้อนยุคหนักเลยอ่ะ
หนักเลย
ยิ่งกว่าพ่อขาวอีกเนี่ยป้าทองกวาวอ่ะ
ใช่ไหม
สีแจ่มมากอ่ะ
ต้องดึงข้างหน้าขึ้นด้วย
ป้า ย้อนยุคแบบสุดๆอ่ะ
ดึงข้างหน้าขึ้น
ป้าดู
อะไร
โอ้โหสีสวยมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวเลยแม่เนี้ย
เลิศ
บอกเบอร์ส่งออกให้เราเนี่ย
เนี่ยกลัวมันจะหดไหมเนี่ยผ้าข้าง ผ้าเนี่ย
ถ้ามันยืดไม่น่าหดนะครับ
หดกระหดบ่หลายดอก
ก็หดนิดหน่อยพอดีเข้าลูก
มันจะหดขึ้นมามันจะตื้นขึ้นมาหรือเปล่า
ไม่น่า
ไม่เอาลงได้อยู่แล้วเนี่ยถ้าเกิด
เอาลงได้ถ้าขึ้นก็ไม่เกินครึ่งนิ้ว
ใช่ไหม
ก็ลงได้
อุ้ยตัวนี้สุดยอดเลยกระเสือ
อืม
ใคร
เอาเปิดป้ายลาดป้ายออกจากให้เราเนี่ยนะป้ายนะป้ายยี่หัวกางเกงนะ
ข้างล่าง
น้ำ
เบอร์ ต้องดึงข้างหน้าขึ้นอีกด้วย ดึง ดึง
อันนี้มีที่รองหำป่ะ
มี
มีทุก
ทุกตัว
มีทุกตัว
มีทั้ง
นี่
ผมต้องย่อกัน
ถ้าย่อมันจะไม่เห็นทรงกางเกง
โอเค
ป้าไม่ต้องย่อโอเคอยู่
อ๋อ
โอ้ต้องข้างๆด้วยถึงจะเห็น
อย่างนี้
สวยมาก
ขามา ขาใหญ่มากตัวนี้
ไม่มีย่น
เท่มากเลยมีสปริงด้วย
งามคักๆอะไรคือสปริง
งามค่ะ นี่ตรงค่ะ
นี่ไงเขาเรียกเข็มขัดนี่แหละ
อ๋อโอเคตรงนี้เอาตัวนี้อย่าลืมใส่สปริงด้วยตัวนี้นะ ตัวนี้แมวหู
อ๋อแบบนี้เลย
แบบนี้เลย
ถ้าตัวลายน่าจะเอาสไตล์นี้มันจะสวย
มีคนมาถ่ายรูปของอาจารย์ไปแล้วนะคะเนี่ย
เหรอ
หึ
เขาบอกว่าเขากำลังหาทรงนี้อยู่
เราอยากตัดเสือไปพันเตรียมน้ำพยาแปน
เมื่อวาน ไปหาพยาแปน
สุดยอดไหมครับโอ้โห
ตั้งแต่สีเหลือง
ทรงมอสนะครับว้า
แป๊บหนึ่งนะคะ
แล้วไป
โอ้
ฮัลโหล
เลิศ
โอเคนะ
โอเค
เออมันเพิ่งเสร็จอยู่ตัวเดียวที่ Shopee
ฟ้าสีสวยมากอ่ะ
ถ้าจะรอตัว
สีเหลือง
ทักซิโดก็ต้อง
สีเหลืองสีเขียว
ไฟแช็กตัวหนึ่งนะ
เขียวมา แล้ว
ที่ไทย
อันนี้อะไรเนี่ยอาจารย์อันนี้อะไร
อ๋อมันเป็นรองที่ไว้ไง เพราะว่ามันเป็นรอยต่อ
ลองเป้า ไม่ให้มันไปโดนตะเข็บมันจะได้ไม่เจ็บเวลาใส่
เขาเรียกรองเป้า เวลานั่งเวลานี่มันจะไม่
อ๋อมันจะได้ไม่เจ็บเหรอ
ฝรั่งเขาชอบใส่
อ๋อ เพิ่งเห็นเนี่ยผมงง ลองทำด้วยเลย ร้านนี้ไม่ธรรมดา ตัดมาจะช่วยชีวิตแต่เพิ่งเห็น
ฝรั่งเขาไม่ชอบใส่กางเกงใน ก็เลยต้องใส่
อ๋อ
อ๋อฝรั่งก็ไม่ใส่กางเกงใน
นี่ไงคะเนี่ยทำ
อ๋อ เหรอ
ลอง มันจะโดนตรงนี้
อ๋อ
ตรงไหนที่รองหำ
ที่ลอง
ป้า โอ้ยเก่งตัวนี้อุ้ยป้านี่สวยอ่ะ
เห็นไหม
สวยอ่ะ ป้า
เรียบเรียบผ้าแบบนี้เรียบดีกว่าตัวสีขาว
สวยอ่ะป้า สวย
โอ้สีขาวตัวนั้นยับผมว่าตัวนี้หวังจะดีกว่า ตัวนี้ผ้า
น่าจะไม่ยับ
ป้าเนี่ยใช่เลยเนี่ย
ใช่เลย
ใช่
ช่างสวยงามไปทุกสิ่ง เธอเป็นยอดหญิงประจำซอย
มาก
ข้างหลัง
ข้างหลังสวย
สวย
สวยแบบป้า
ใส่ขึ้นเวทีเล่นกลเลยยุคใหม่
โอ้
ฟิลิปนิวยุคใหม่เดี๋ยวจะโปรโมทร้านให้ เดี๋ยวจะสัมภาษณ์หน่อย โอเคเลยนะ ตัวขาวนี่เหมือนกันนะครับเอา
ตัวขาวนั่นนะตัวขาวแบบนี้แต่ตัวนี้แบบนี้
เมื่อวานนี้เขามาถ่ายเอาตัวลายๆเนี่ย เขามาถ่ายรูปเอา
อย่าลืมให้เครดิตอาจารย์ฟิลิปด้วยนะ บอกเขานะ เห็นไหม เท่ไหมทรงย้อนยุคครับทรงย้อนยุคครับ
แจ๋ว มาก
นี่คนตัดครับนี่ครับ มาสงใช่ไหม
สวัสดีครับ
คุณประสงค์ใช่ไหม
ครับช่างประสงค์ครับ
ช่างประสงค์นี่ดูนี่ช่างประสงค์จะติดต่อกางเกงทรงมอสทรงย้อนยุคเนี่ย จะติดต่อช่างประสงค์เบอร์อะไรครับเบอร์
เบอร์ 082-499-4392
โทรเลยนะครับมาติดต่อเลยนะครับรูปหล่อๆอย่างนี้นะครับ หายากครับเนี่ยแฟนนู่นแฟนครับแฟนสวยมากเลยครับ นางงามครับนี่นางงาม
Question number 9. Beautiful day.
I'm walking in the rain. Just so far.
Everybody, do what you're doing. My first time when she died. Papa, oh my darling, why? Hey, come on.
One way ticket, one way ticket.
I don't need no diamond ring. I don't need no that promoter don't mind.
Just a little bit longer.
Whoa, whoa, yeah, yeah.
Ra ra Rasputin, Russia's greatest love machine.
Got on board a westbound 7. Freedom is a dusty road heading on the highway. When I was a little bitty baby mama, I can see you lying back in a satin dress. Shoo, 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 da roo.
Be there in your morning, let me be.